สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิดตี้จัง Channel จะพามาทำคลิปเกี่ยวกับการใส่บาตรทำบุญตอนเช้าอย่างไร ให้ได้อานิสงส์และให้ได้รับผลบุญอย่างแน่นอนนะคะ การใส่บาตรทำบุญตอนเช้าเราควรลุกหุงข้าวทำกับข้าว เพื่อที่จะเตรียมใส่บาตรตอนเช้านะคะ และทันพระสงฆ์รูปใด ให้ใส่รูปนั้น อย่าเฉพาะเจาะจงเลือกว่าจะต้องใส่องค์ใดองค์หนึ่ง รูปใดรูปหนึ่ง ทันรูปไหนทันองค์ไหนให้ใส่บาตรทำบุญได้เลยนะคะ แล้วส่วนมากซะส่วนใหญ่ที่คนเราไม่ได้ไปใส่บาตรทำบุญที่วัด เพราะส่วนมากจะเป็นหนุ่มโรงงานสาวโรงงานกัน จะทำงานเป็นกะเช้ากะกลางคืนกันมากซะส่วนใหญ่ ให้หาเวลาและโอกาสทำ จะทำที่พระเดินบิณฑบาตที่หน้าโรงงานก็ได้ หรือผ่านหน้าบ้านทุกเช้าทุกวันก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปใส่บาตรที่วัดก็ได้นะคะ ได้บุญเหมือนกัน ได้บุญเท่ากัน ขอเพียงแต่ให้เราตั้งใจและศรัทธาในบุญทานที่เราจะทำนั้นนั่นเอง การใส่บาตรทำบุญตอนเช้านั้น ให้เราตั้งจิตอธิษฐานให้มั่น ยกข้าว ยกของชุดที่จะเตรียมใส่บาตรขึ้นจรดหัว แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานกล่าว อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะกล่าวขอและตั้งใจอย่างไร และก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ มีคนถามมาว่า สามารถใช้กับข้าวที่ทำไว้ตอนเย็นนั้นเตรียมไว้ใส่บาตรตอนเช้าได้ไหม กลัวไม่ทันค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราควรเอากับข้าวนั้นๆ แยกใส่ภาชนะเก็บไว้ต่างหาก เพื่อที่จะได้รู้ว่าอันไหนเอาไว้ให้คนในบ้านทาน อันไหนเตรียมไว้ใส่บาตรตอนเช้า พอเช้ามาเราก็มาลุกอุ่นกับข้าว เอากับข้าวนั้นเพื่อเตรียมใส่บาตรได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ถือว่าบาป การใส่บาตรทำบุญนั้น เราไม่ควรตักข้าวใส่บาตรจนหมดขันนะคะ ให้มีเหลือติดขันไว้แบบนี้บ้าง เพื่อที่จะเอาไปกองไว้ให้นกให้กาให้แมลงได้กิน เพราะว่าจะได้บุญและอานิสงส์เช่นกันค่ะ เหมือนการให้ทานสรรพสัตว์ ที่เขาไม่มีจะกิน เราก็เอาข้าวนี้ไปกองไว้ ตามกกไม้ตามท่อนไม้ก็จะมีนกมีกามาจิกมากินค่ะ เห็นคนเฒ่าคนแก่ไปใส่บาตรที่วัด จะไม่เคยใส่บาตรหมดขันหมดปิ่นโต จะเหลือข้าวติดไว้อย่างนี้ คนแก่บอกว่าเอาข้าวในขันนี้ไปกอง ให้นกให้กากินข้างนอก เพราะจะทำให้เราได้บุญและอานิสงส์อีกอย่างหนึ่งเช่นกัน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ